สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นนิสิตชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้พวกเราก็จะมาสาธิตแสดงละครเรื่อง อิแม่กะปูน้อยหนีบมือข่อยค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ดนมาแล้วก็มีเด็กน้อยมายิงในหมู่บ้านในภาคอีสาน ผู้หนึ่งได้ไปทำงานอยู่กรุงเทพเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งเกิดการเปลี่ยนแปลงคือเทิงร่างกายและจิตใจ เด็กน้อยผู้นั้นก็เฮียนเว้าภาษาไทยกรุงเทพ แต่งโตวแบบคนกรุงเทพ แล้วก็กินอาหารคือคนกรุงเทพ แต่ว่าเลาได้อยู่กรุงเทพดนเลาก็คิดฮอดบ้าน เลาก็เลยขอนายจ้างเมือยามบ้าน พอแต่เลามาฮอดบ้านเลาก็เว้าแต่ภาษาไทยกรุงเทพบ่อยากเว้าภาษาบ้านเจ้าของ ภาษาที่คนส่วนใหญ่เว้ากันเลย มื้อหนึ่งเลาก็หิวข้าวเลาก็เลยเว้ากับแม่เป็นภาษาไทยว่า
โอ๊ย ลูกหล้าคำแพง
สวัสดีค่ะคุณแม
ลูกห่ล้าคำแพง มาหาแม่แล้ว เจ้ากินข้าวมาไปลูก
ยังเลยค่ะคุณแม่ หนูหิวมากเลยค่ะ มีอะไรให้ทานบ้างคะ
อิหยังน้อบัดนี้ เจ้าเว้าภาษาอิหยังลูกหล้า เว้าบอกแม่มาคักคักเบิ่งดูล่ะว่าเจ้าต้องการอิหยัง
ทำไมคุณแม่ไม่เข้าใจคะว่าหนูบอกว่าหิวข้าว หิวข้าวที่กินเข้าไปในปากแล้วก็ลงไปในท้องอะค่ะ
อุ๊ย ใจเย็นเย็นเด้อลูกหล้า อย่าสู่
หนูหิวมาก
อย่าสู่เหวี่ยงสิวีน เดี๋ยวแม่ไปหาแนวแซ่บมาให้เจ้ากินเด้อ ใจเย็นเย็นเด้อ
โอเคค่ะ รีบๆเลยค่ะคุณแม่
นี่ลูกหล้า นี่แม่สิเฮ็ดแนวแซ่บแซ่บให้เจ้ากิน
อันนี้คือตัวอะไรเหรอคะ เขาเรียกว่าตัวอะไรเหรอคะ
อ๋อ กะปูลูกหล้า แม่สิป่นกะปูให้เจ้ากินแลง
อ้าอีแม่กระปูหนีบคอย
โอ๊ย อีหล่าเจ็บแรงอยู่บ่
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องอิแม่กะปูน้อยหนีบมือข่อย ซึ่งนิทานเรื่องนี้นะคะ ก็สอนให้เรารู้ว่าเราเนี่ยไม่ควรลืมชาติกำเนิดที่เป็นคนสร้างตัวตนของเราขึ้นมาในทุกวันนี้นะคะ และพวกเรานะคะไม่ขอมานะคะ แต่ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ